ไผสิมาเป็นลูกเขยแม่ต้องทำใจแหน่น้อยหนึ่งเนาะ
โดย
เฮ็ดนาตากแดดนาดำเด้
แม่น
เกี่ยวข้าวดำนาเมื่อย
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ สาวสมหวังก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสมหวัง Channel โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสมหวังเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวสมหวัง อ่า เป็นยามแลงๆทุกคนเลย ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วทุกคนเลย ตะเว็นตกดินแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังมีแสงให้เราอยู่จักเล็กจักน้อยทุกคนเลย พอได้อั่นถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ คือมื้อนี้ก็บ่มีแนวกินแลงเลยสาวสมหวังก็สิไปเอาอั่นพืชชนิดหนึ่งแล้วก็สัตว์ชนิดหนึ่งเนาะที่มันกินได้หั้นแหละทุกคนเลย เดี๋ยวมันบ่มีแนวกินแลงเนาะ สาวสมหวังกับบ่าวไชโยก็สิไปเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกัน แต่บ่บอกเด้อว่าเป็นอิหยังเด้อ เดี๋ยวอุปกรณ์เรามื้อนี้ก็มีแต่อ่ากระด้งเนาะแม่นบ่ อยู่ลาวเอิ้นกระด้งเนาะ กระด้งอันเขาเจ้าไว้ผัดข้าวอะไรทุกคนเลย เพราะว่าหาคุบ่เห็น <laughs> ก็เลยจับเอากระด้งนี่แหละมาใส่ ก็ดีคือกันทุกคนได้นำมาจะได้เสด็จเนาะ โอ้ยว่าซั่นนี่ทุกคนรู้หรือบ่จักอันนี้ เดี๋ยวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะ ไป บ่เว้าหลายอย่าห่างหรอก <coughs> เว้าหลายเดี๋ยวทุกคนสิอั่นรำคาญ ข้าวนาเราก็ใกล้สุกแล้วเดะ ข้าวออกแล้วทุกคนเลย ปาดย่างลงมาชั้นนี้ก็หอบเลยทุกคนบัดนี้ จึ๊ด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  อันนี้นี่ มื้อมื้อเช้านี้เนาะลงมา อันลงมาจูงงัวตอนเช้าแล้วพอดีเห็นบัดนี้ ตอนแลงก็เลยลงมาเอา แต่กี้ก็ว่าสิบ่เอาแล้วคิดว่ามีแนวกินอยู่เนาะ บัดนี้มันบ่มีแนวกินแล้วนี่ก็เลยอั่นปรึกษากับแม่แม่ว่าเลยลงไปเอาโลดแล้วว่ะ นี่จักอยู่แจใดบัดนี้เนาะทุกคน หักประมาณทางนั้นล่ะบ่สยโยข้อยเห็นนะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิย่างหาเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าเราก็จูงงัวเราก็บ่มั่นใจ ว่าสิอยู่แจใด แนมหาโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวสว่างก็ได้มาหาเห็นแหละ หลังจากที่ตอนแรกเราย่างไปฮอดพุ่นเนาะบัดสยโยเนาะ แล้วได้กลับมาฮอบหนึ่งก็เห็นแล้วทุกคนบัดนี้ จักพ่อแม่สิพ่อแม่พี่น้องอาจจะฮู้ว่าจักอยู่ไร่นาสิบ่สยโย เอ้ย เพิ่นอาจจะฮู้ว่าจักอันนี้ เห็นเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเห็นอยู่บ่นี่มันอยู่หม้องแจนี่ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิเห็นอยู่บ่ว่างามๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวสว่างยุบขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ คนเห็นอยู่บ่ อัน <laughs> มันบ่แม่นว่าอิหยังเด้อมันบ่แม่นขี้ไคจักมันเกิดจากหยังเราก็ยังบ่รู้หรอกเนาะ บ้านเราเอิ้นเฒ่าเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาวสว่างก็สิทำการเอาเลยเด้อเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้ว อ๋องามๆทุกคนเอ้ย ทุกคนเลย งามคักงามแน่ อืม อาจจะมีขี้เหงื่อติดแต่เดี๋ยวเราไปเลือกอันอยู่เทิงเรือนอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นปกติของพืชชนิดนี้แล้ว อาจจะมีอัน อิหยัง เดี๋ยวสาวจะว่าสิปะอันนี้ไว้เทิงพี่ดอก สิได้ใช้สองมืองม อืมทุกคนเลย มีเทาแล้วก็ต้องมีหยังบ่เซโยบาดนี้ ก็ต้องมีหอยอะทุกคนเนาะ เปิดแหละ โอ้ทุกคนแต่สมองเกือบเหยียบ
งมหอยมา
เท้าหมองนี่อยากเบิดแต่โทนง่ายๆหมองนี่ก่อน เพราะว่ามันก็ยังหลายบ่อนอยู่ งามงามเท่ากะ เฮ้ยทุกคนมีหอยพร้อม หอยที่รัก มันเป็นหอยจูบ ต้องใส่มืองมมันนะทุกคนเนาะ บ่ต้องแปลกใจเลยทุกคนเด้อว่าเป็นหยังคือมีหอยจูบ เพราะว่านาอัน อันไร่เนี่ย แต่ก่อนเคยเป็นหนอง เป็นหนองบัดนี้เฮ็ดบุกเบิกเป็นไร่นาบัดนี้ ก็อาจจะมีหอยพร้อม ป๊าด ใบไม้ อืม <laughs> เกือบมันอะไร เกือบมันคาขี้ตม <laughs> โอ๊ย พอแล้วทุกคนเลย เกือบมันคาขี้ตมเนาะ โอ๊ย ขยับบ่ได้ ลงไปข้างหน้าเลย แม่บอกให้น้องเบิ่ง อ่า อาหารแลงเรา อันสิเฮ็ดแกง อัน ลาบเทาเนาะ ว่าผิดกินนี่ ฟ้าว ป๊าด งมหอยก็จนหอบไป กินเนียนเกิบโบกมันอันค่าอันขี้ตมเลยทุกคนมันอยากล่มเนาะแล้วบัดนี้ก็เลยล่มไปข้างหน้าเนาะบรรยากาศยามแลงให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่โดยแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวท้าวสมหวังสิอาไว้พ้อๆกันตอนอยู่เทิงเรือนเนาะเพราะว่าเว้าอยู่นี่บ่ฮู้ว่าพ่อแม่พี่น้องสิเห็นสาวสมหวังหรือบ่เพราะว่ามันมืดตื้อๆเลยขนาดสาวสมหวังก็ยังสิได้งมทางขึ้นย่างขึ้นแบบนี้นะเดี๋ยวไว้เห็นไว้อันเดี๋ยวไว้สาวสมหวังย่างฮอดเรือนแล้วก็เจอกันอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องไปโดยเนาะทุกคนตอนนี้สาวสมหวังก็มาฮอดเรือนแล้วเดี๋ยวสิให้ไปให้แม่เพิ่นเบิ่งก่อนมีใบไม้พร้อมแม่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกินเฮ็ดหยังอยู่
กำลังดังไฟ
แม่สบายดี เอฟ ซี นะ
โดยสบายดี ใช้ได้บ่ลงอ่ะเท่า
เด้ดิ
ป้อได้หลายเลย
เออมีขี้เหนียวนิดนึง
อืมขี้เหงื่อก็ยามาแล้วเลือกเอาหน่อยเดียว
ได้หอยพร้อม
มันก็มีหลายปานนี้พู
เออได้ได้หอยพร้อมมาใส่จักหน่อยหนึ่ง
เออ หอยจูบ
เออ
หอยจูบใส่กับเท้าพี่น้องเอ้ยแซ่บได้
ของคู่กันเลยเนาะ
แม่นแหละ
ล้ม
หอยใส่กับลาบเท้า
เกือบล่มใจให้หน้าเลย
เป็นไง
เกือบอันเกือบมันคานขี้ตม
อยู่ค่าขี้ตม
เออแล้วมันมืดพร้อมบัดนี้
แน่ลงออกคำพูนเนาะ
แม่น
คำสีเว้นๆกว่านี้ก็สิแจ้งกว่านี้คักกว่านี้อีกเนาะ
ลง เออนั่นแหละแม่ตกลงช้าโพด
ยังมีอยู่ติ
ยังมีอยู่
อืมแม่เห็นก็แต่มือนั่นหึงๆพูน
แต่สิบ่งามส่ำนี้ละคันมีกะ
ติ
เพราะลูกเอาตัวงามมาเบิดแล้วเนาะมันสิมีแต่แบบ
<laughs>
บ่อยากคักปานใดแล้วหอยก็พอได้ใส่อยู่
แม่
อืมนี่แหละอาหารแลงทุกคนเด้กะ
กินแรงกันเนาะลาบเทา
แม่น มาเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดมักกินลาบเทาเนาะ
กินแรงนำกันเด้
อาหารอีสานบ้านเฮาอันนี้ก็ยังทันได้เลือกเนาะ
อ แม่น
เดี๋ยวสิไปเลือกอีกจักเทื่อหนึ่ง
อืมเลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็จังเฮาจะสิได้มาผัก
แม่น
ลาบเทา
แม่นโดยเนาะอันนี้ก็สิแหละบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะแม่เนาะก็กินไปแบบซี้แหละทุกคนเด้เนี่ย
กินง่ายอยู่ง่าย
เออแล้วก็มีเทาแล้วก็มีหอย
ค่ะ อืม
จูบ
หอยจุ
อืมแล้วก็หอยจูบก็บ่หลายหรอกแต่ว่าก็พอได้ใส่ทุกคนเด้
อืม
เพราะว่าเป็นของคู่กันเนาะถ้าบ่มีก็แซ่บคือกันเด้
อ่า
แต่ว่าถ้ามีก็สิแซ่บกว่ามันสิได้หยำกรุบๆกริบๆแหน่
แต่ว่ามื้อใดบ่มีของกินก็กินกระปูกับข้าวก็แล้วเนาะ
แม่นมื้อตอน
กิน
อ้าวแม่
ไม่ใช่
ไม่มันตกลงมาแต่ไหนฮะเกิดเหตุบ่คาดคิดทุกคนไฟไหม้
ไฟเต้น
ใช่ โอ้โอ้เพื่อนสาวสมหวังใส่ถ่านใส่เตาเนาะเตาถ่านเหมือนเตาแก๊สเตาก๊าซเด้
แม่น ใส่ถ่าน
เออเตาธรรมดามันสิ
เอฟซี
ดัง
เคยกินอยู่บ่เทาน่ะ
อืมงามๆเลย
หากอยู่แถวมุกดาหารก็จะว่าสิมีอยู่เนาะแถวแบบ
อืม อืม
เพราะว่าเท่านี้หม้องใดมันมีน้ำมันก็มีโลดเกิดโลดเนาะ
อืม มีแต่ขี้เหนียว
ถ้าผู้ใดสิมาเป็นลูกเขยแม่ก็กะสิกินได้เด้จะมาเป็น
<laughs>
ลูกเขยลูกสาวแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮือนเฮาน่ะบ่ได้เลิศหรู perfect คือที่คิดเนาะ
เออ
แบบบ้านนอกบ้านนากินไปแบบง่ายๆกินกระปูกินหอย
แม่น แม่น
กินจิโร่ไปแบบนั้นบางมื้อบ่มีเฮาก็กินหน่อไม้เนาะ
โดย แม่น เอ้ สบายดี เอฟ ซี แน่ตัวเล็กมาเลย
สบายดีเอฟ ซี เพิ่นเนาะลูก
น้องว่าไม่อยากกินนะ
นะ
<laughs> น้องว่าไทย
อ่า
<laughs> อาย
ใครสิมาเป็นลูกเขยแม่ต้องทำใจแหน่น้อยหนึ่งเนาะ
โดย
เฮ็ดนาตากแดดนาดำเด้
แม่น
เกี่ยวข้าวดำนาเมื่อยดำนาแล้วก็มาเห็นหอยพวกเฮาก็เก็บหอยเห็นปูพวกเฮาก็เก็บปูมากินแบบ
แม่น คันบ่เห็นหยังเลยเดะซะ
นี่แหละเนาะ
คันบ่เห็นหยังเลย
ถ้าบ่มีหยังเลยก็ตำมะขามน้อยให้กินกับข้าวนะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> สมหวังเคยกินบ่
เคยหั้นแหล้ว
เนาะ ขึ้นไปดำนาแล้วก็แม่สมหวังสิให้อันสมหวังตอนตอนนั้นไปขึ้นมะขาม
เออ
แม่กับพ่อก็เก็บกระปูถ่าเนาะ
กะปูน้อยเนาะ
เออเก็บกระปูเก็บผักขะแยงขึ้นมาแล้วก็ตำใส่กันแล้วก็กินกับข้าวแล้วเนาะ
แม่น
แล้วเนาะ
นี่นี่
นาที่เฮาอะมันมันจะมักมีหอยมีกระปูหลายกว่าหมู่เนาะ
แม่น เพราะว่า
อัน
มันติดหนองพร้อมเนาะ
เออมันติดหนองเลยก็
บางเทื่อก็มีปลา
เออบางทีพอเพิ่นไถนาก็ได้ปลาได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ได้ปลาเนาะเฮาก็มาต้มมาแกงกิน
แม่น แม่น โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวสว่างก็สิได้ไปเฮ็ดกินแลงก่อนเนาะ เดี๋ยวสาวสว่างก็สิได้จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิได้ไปเฮ็ดกินแลงแล้วเนาะ เดี๋ยวสิได้ปรุงเมี่ยงก่อนเนาะ เพราะว่าสาวสว่างก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าสาวสว่างอ่าเว้าผิดพลาดประการใดหรือเฮ็ดผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีอาจจะบ่รู้หรือว่าเฮ็ดไปแบบบ่ทันรู้ตัวหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่ามีโฆษณาก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวสมหวังแหน่เด้อเนาะ ตอนนี้ก็อ่ะ ตอนนี้ก็มีโฆษณาแล้วเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวสมหวังแหน่เด้อ อย่ากดข้ามเด้อจ้ะ โดยสำหรับคลิปนี้สาวสมหวังก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อ ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า โดยสาวสมหวังก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี